สวัสดีครับพี่น้อง ซ่อมไปโจมไปเนาะครับ หลังจากที่หายหน้ากันไปโดนเนาะครับ มื้อนี้เอาใจคนมักว่าวเนาะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งสัดส่วนเนาะครับ สัดส่วนก็สัดส่วนมั่วๆเนาะครับ ตัวนี้ผมเอิ้นว่าน้องฟุตบอลเนาะครับเนาะ ที่แรกก็ว่าจะเฮ็ดเป็นดุยๆเนาะครับ ก็เบิ่งแต่ในรูปเพิ่นมาเนาะครับ ว่าว่าวดุยๆจะเฮ็ดแนวใดเนาะครับเนาะ จะบอกไว้เลยว่าว่าวดุยๆนี่เหลา เหลาปีกยากเนาะครับเนาะ เหลาปีกยากแฮงก็เลยออกมาเป็นทรงนี้เนาะครับ เพราะว่าถ้า ถ้าเหลาเป็นว่าวดุยๆเนาะครับ แถวข้างปีกนี่จะน้อยแฮงเนาะครับเนาะ เพราะว่าจะปล่อยให้เพิ่นลงมาตามธรรมชาติเนาะครับ ตัวนี้ก็เลยใช้วิธีการดึงเนาะครับ ดึงปีกแล้วก็ดึงปีกเอาเนาะครับเนาะ มันก็เลยออกมากลมแนวนี้เนาะครับ แต่ว่ามันก็บ่แม่นดุยๆแล้วครับนี่ ดุยๆมั่วๆเนาะครับ เฮ็ดมามั่วๆเนาะ ห้องนี้ใหญ่เลยนะครับ กว้างแล้วก็สั้นๆเนาะครับเนาะ คล้ายๆดุยๆเนาะ แต่ว่าจะบ่แม่นดุยๆ เป็นคือฟุตบอลเนาะครับเนาะ เป็นวงกลมเนาะ ยืดห้องนี้ใหญ่เลยนะครับเนี่ย แอวสั้นๆเนาะ สำหรับถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดนำเนาะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกเนาะครับเนาะ คือไม้เอิกเนาะครับ ว่าวดวงนี้อยู่ประมาณไอ้เมตรห้า ห้าสิบห้าเนาะครับ แบ่งครึ่งเลยครับ บัดนี้บัดแบ่งครึ่งก็จ่งหัวไว้แปดเซนเนาะครับเนาะ แล้วก็ดึงห้องเนาะครับ ดึง ดึงเอาส่วนหนึ่งเนาะครับ ส่วนตัวห้าสิบเนาะครับเนาะ แล้วส่วนท้ายก็มาหารสี่เนาะครับเนาะ มาหารสี่แล้วมันจะได้เป็นไอ้เอว เป็นลูกเนาะครับ เป็นลูกก็เป็นไอ้จุดมัดหางเนาะครับ เนี่ยมันก็จะลงโตมันแนวนี้เนาะ แต่ผมว่ามันก็บ่มีสูตรตายตัวดอก ผมก็ใช้วิธีการดึงปีกครับ ปีกเลยกลมเนาะ ก็บ่แม่นดุยๆแล้วบัด เป็นกลมๆออกเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งงานเนาะครับพี่น้อง ก็งานหยาบๆเนาะ บ่ค่อยงามปานใดเนาะ เดี๋ยวคันมีลมก็สิเทสให้เบิ่งเนาะ กะว่าเฮ็ดไว้ ดันสนูเนาะครับ ว่าปีกกว้างๆนี่ อาจจะดันสนูได้เนาะครับเนาะ แต่เหลาแนวนี้ก็ให้คงความ ใหญ่ของกลางไว้คือเก่าเด้อครับ กลางนี่ผมจะใหญ่เนาะครับเนาะประมาณโทนนิ้วโป้เลยแหละ ส่วนเป็นส่วนรับลมเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ มัดเนาะครับเนาะ กันดีดไว้นำเนาะครับเนาะ ที่แรกว่าจะหาสีมาทาเลยบ่ค่อยได้ทา เดี๋ยวก็ ผมว่ามันน่าจะแบกคันธนูได้เนาะ น่าจะแบกคันธนูประมาณร้อยหกสิบห้าได้มั้งครับนี่ ถ้าห้องกว้างๆแนวนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้แค่ส่ำนี้เนาะครับ ก็สวัสดีครับพ้อกันใหม่เนาะครับในคลิปหน้าเนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ